Last day alive.
สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวไพ่ bicycle สีแดงกันนะครับผม ตัวนี้เป็น standard นะครับผม ถ้าใครได้ติดตามช่องผมนะผมก็น่าจะรู้นะครับว่า ไพ่ตัวนี้ผม รีวิวไปแล้ว แต่ว่าเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ นะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกันนะครับผมแกะกล่องแบบสดๆเลยนะ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมเราก็จะมาแกะกันนะครับ แกะซีลก่อนฮะ แกะซีลก่อน แวบ แกะซีลก่อนครับผม จังหวะนี้อุ๊ยขาด แกะซีล เอาเฮ้ยทำไมแกะซีลไม่ได้ล่ะ อือ อ่ะเหลือไว้ช่วงล่างแค่นี้พอ นะ ช่วงล่างนะผมตรงนี้ช่วงล่างนะ แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับผมเวลาแกะไพ่เนี่ยเขาจะแกะไพ่แค่ช่วงล่างเหลือแกะไพ่แค่ช่วงบนนะฮะเหลือช่วงล่างเอาไว้นะครับ จากนั้นแล้วก็แกะสแตมป์ออกมาเลยครับ แกะสแตมป์ออกมา ทีละนิดนะครับผม แกะมาฟืบ นะ ผมไม่อยากแกะแรงนะผมเพราะว่ามันจะ ไป ดึงเนื้อกล่องมันด้วยนะผม เพราะฉะนั้นเรา ต้องแกะนะผมอย่าง ช้าๆนะฮะ โอเค ช้าเกินเนื้อช้าเกินโอเค ก็ แกะไปนะผมเรื่อยๆปึ๊บ ปึ๊บไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมด นะครับ โอเคสแตมป์ตัวนี้ถามว่าเอาไว้ทำอะไรครับ แปะตัวพลาสติกนะครับ คือแปะเข้าไปเลยนะนี่ แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดออกมา อู้นี่ครับผม ไพ่สีแดงอุ้ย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  ของแท้ แน่นอนครับ เฮ้ย มันลื่น โอ้โห ลื่นเกิน ลื่นเกินนะ bicycle นะครับผมลื่น ตัวนี้ลื่นมากเลยนะ โอเคนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าอย่างแรกก็จะเป็นตัวไพ่โฆษณานะครับผม แล้วก็เป็นไอ้นี่นะครับ ไพ่โฆษณาแล้วก็มีอีกใบนะไพ่โฆษณาอีกใบนะโหไพ่มันแบบมันลื่นนะครับผม ลื่นมากเลยนะ มันลื่นจนจับแทบไม่ได้นะผมลองแฟนดู เฮ้ย ไม่ธรรมดานะแฟนด้วยแบบ โอเคนะผมเดี๋ยวเราไปดูไพ่สีน้ำเงินที่ผมรีวิวไปนะครับผม โอเคครับผมนี่คือไพ่สีน้ำเงินนะ อันนี้ผมใส่กล่องแบบอย่างดีเลยนะครับผม นี่ไพ่ bicycle สีน้ำเงินนะ ตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยนะผมว่าใช้มานานแล้ว พอสมควรเลยนะมาดูที่สีกันนะ สีของมันนะครับผม แตกต่างกันมากนะ มันแบบมีความเรียบเนียนนะสำหรับสีแดง ในวงการมายากลนะครับผม ส่วนใหญ่นักมายากลเขาจะใช้ไพ่ bicycle รุ่นตัวนี้ครับ รุ่นสีน้ำเงินนะครับผม ส่วนใหญ่จะเป็น Rider Black นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น standard อาจจะไปเอากล่องสีน้ำเงินมาก่อน นี่นะครับผมกล่องไพ่สีน้ำเงินนะเรามาเทียบกันนะครับผม ระหว่างสีน้ำเงินกับสีแดงนะ
You must rest.
ตัวนี้กดสแตมป์ให้มันแน่นก่อน สแตมป์มันไม่แน่นนะ โอเค
Now, sir,
สีแดงกับ สีน้ำเงินนะครับ
there are too many trees and too little cows.
ตอนนี้แกะซีลพลาสติกออกหมดเลยนะผม เพราะว่าผมพลาดนะในตอนนั้น แต่ว่าอันนี้ผมไม่พลาดนะ
Ah, by stealing? There is no law on that.
ไพ่มัน ลื่นมากนะ ก็ยังว่าเนาะ bicycle นะครับผม ก็นะครับผม ไพ่โฆษณา ตัวนี้ เป็นไพ่โจ๊กเกอร์นะครับ
Ooh, I like that. But it is too dangerous.
แล้วก็ไพ่โจ๊กเกอร์อีกใบนึง
I will Santino will form his braves with you.
เอส โพดำ เดี๋ยวเรามาเทียบกัน เอสโพดำของสีน้ำเงินกับสีแดงไพ่มันลื่น
A lot of them can pass for paleface.
ไพ่มันลื่น มากนะผม
Ganondorf will have to do a great impression of a white guy.
ลื่นแบบ ลื่นเกินนะครับอันนี้สีแดงนะ สีแดงนะครับ หาสีดำก่อน สี ดำ
What's that, Fred? What's the trouble with this stuff?
สีดำสีดำ ไม่ใช่สีดำดิ สีแดงแล้วก็สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ก็เอดโพดำปกตินะผม ถ้าใครสังเกตดูดีๆจะต่างกันที่สีนะ เนี่ยสีมันจะต่างกันนะผม และตัวนี้มันก็ลอกๆขาดๆนะผม ตัวนี้มันสภาพดีเพราะว่าเพิ่งแกะออกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนะผม รับชมนะ โอเคนะ อะไรไม่ว่านะผม คือเนื้อไพ่มันลื่นมากนะ ลื่นแบบ ลื่นหัวแตกเลยนะผม มันแบบ มันมีความเสมอกันนะ เนี่ยแฟนได้แน่นอนนะครับ ตอนนี้มันแฟนไม่ค่อยได้แล้วนะครับ บอกไว้ก่อนเลย เพราะตอนนี้มันฝืดแล้วนะครับผม เนี่ยเห็นป่ะพอผมแฟนออกมามันจะไม่สวยงามเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ สมัยก่อนผมแฟนออกมาเนี่ยสวยงามมากนะครับ แล้วดูความหนาความหนาความหนา อันนี้ผมได้บทเรียนแล้วนะผมว่าถ้าเราใช้แป้งทาไพ่ในการทาไพ่เนี่ยไพ่มันจะมีความหนามากนะผมหนาแบบหนาจะจัดๆนะฮะ อาจจะเทียบกัน ดูดิ เห็นปะ นี่ มองเงี้ยไม่มีความต่างเลยนะ พอมาเทียบข้างบน เห็นปะความต่างมันขึ้นเลยนะ ตัวนี้จะหนากว่าแน่นอนนะครับผม เพราะว่า ตัวนี้เป็นไพ่ที่ไอ้นี่นะผม ไพ่ที่เก่าแล้วนะครับ เนี่ยอะไร ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะผมดอกจิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โพแดงโพดำเนี่ยผม ถือว่าเป็นไพ่คุณภาพนะครับ ที่ กล่าวต่อกันมานะ <laughs> โอเคนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมใคร ชอบแล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไอ้ไพ่สีแดงนี้ถามว่าผมจะเอาไปทำอะไร เอามาเก็บครับผมเก็บสะสมตามไพ่นะผมแบบพวกแบบ เอาไว้เล่นตอนที่ไพ่สีน้ำเงินเล่นไม่ได้แล้วนะครับ อะไรแบบนี้นะ ก็คือ นะก็เก็บลงไปนะครับผม นี่นะ bicycle ของแท้เพราะมีสแตมป์ติดนะครับผม แล้วก็ติดไปกดให้มันแน่นๆนะผมสแตมป์ตัวเนี้ย วงการนักมายากลเขาจะไม่แกะให้หมดนะผมเขาจะให้เหลือซีลพลาสติกท้ายๆนะผมแบบนี้เลยนะครับ เขาก็จะเหลือเอาไว้นะผมเพื่อรักษาคุณภาพกล่องนะครับ ข้างบนเขาจะเอาเปิดออกมาเล่นนะผม ก็คือเนี่ย ตัวกล่องมันแตกต่างกันมากเลยนะเนี่ยถ้าใครดูนะผมนี่ แบบเนี้ยนะอันนี้มีซีลพลาสติกอันนี้ไม่มีนะ สีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้สีน้ำเงินถ้าถามว่าทำไมผมไม่เอาสีน้ำเงินใส่กล่องนี้ถ้าใส่ได้ผมก็ใส่ถ้าใส่ไม่ได้ผมก็ไม่ใส่ ยังไงอะนี่ ถ้าใครได้ดูเนี่ยความหนาไพ่ แล้วเวลายัดลงกล่องอะ กล่องมันไม่มีความหนานะผมเพราะฉะนั้น ใส่ไม่ได้อะ ถ้าใส่ได้ก็แบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าใส่ได้ก็แน่นกล่องนะผมแน่นกล่อง แต่ว่าถ้าถามว่าใช้สเปซใช้อะไรใช้ไอ้นี่เหมือนกันกับไพ่สีแดงไหมเหมือนกันครับผม สามารถใช้เล่นมายากลได้แน่นอนครับ เพราะว่าตัวไพ่สีน้ำเงินมันวงการนักมายากลเขาจะใช้กันนะผมตัวไพ่สีน้ำเงินเนี่ย ใช้มานานแล้วนะฮะแต่ว่าไพ่สีแดงก็ นะ ตามที่ผมได้บอกไปนะผมว่า ว้าว เวลาจะเอาออกจากกล่องทีไรนี่แบบไอ้นี่นะ ก็มันมีความลื่นที่แตกต่างกันนะครับผม ก็คือ มันก็แล้วแต่นะครับผม ไพ่ตัวนี้ผมจะไม่ใช้ ถ้า ยามจำเป็นจริงๆผมจะเอาออกมาใช้นะครับ โอเค ก็เก็บเข้าไปใหม่ โอเค แต่ถ้าสมมุติใครดูคลิปนี้แล้ว ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามนะครับ แล้วก็ ใครที่ได้ดูคลิปนี้ แล้วถ้าไปดูคลิปต่อไปพวกแบบคลิปสอนมายากลแล้วผมไม่ได้ใช้ไพ่ตัวเนี้ย แล้วผมไปใช้ไพ่ bicycle สีน้ำเงินเนี่ย ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าจะเก็บไพ่ตัวนี้เอาไว้นะครับผม ไว้ใช้ยามจำเป็น แต่ว่าถ้าบางทีผมมีโอกาสก็จะเอามาใช้นะครับผม ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวไพ่ bicycle standard สีแดงนะครับ วันนี้ก็จะมาแปลกหน่อยนะผมเพราะว่าผมใส่ผ้าปิดปากนะ ปกติจะใส่แว่นแว่นตากไลท์นะผม ก็วันนี้มาแปลกหน่อย อ่ะไม่เป็นไรจำ หลายๆคนก็น่าจะจำผมในภาพลักษณ์ แว่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาใส่ผ้าปิดปากกับแว่นกันนะครับผมเพื่อที่ว่าจะได้จดจำผมในลักษณะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เรามาแปลกนะครับผมเพราะว่า ก็คนมันแบบไม่อยากจะพูดเท่าไหร่อะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พูดมากี่ครั้งแล้ววะ ไม่เป็นไรนะ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย ถ้าคลิปนี้มีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะผมอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะ